เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ ความคืบหน้า เมื่อเขมรอยากเป็นต้นตำรับประเพณีลอยกระทง เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรมารับชมรับฟังกันได้เลยครับ จากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทยได้ออกมาโพสต์ข้อความดังนี้ครับ คนกัมพูชาพยายามตีความเข้าข้างตัวเองมาตลอดว่า ภาพสลักบนผนังปราสาทบายนคือการลอยกระทง แล้วบอกว่าตนเองเป็นต้นตำรับประเพณีลอยกระทง ความจริงคือภาพสลักหินเหล่านี้ เมื่อตรวจสอบโดยละเอียดแล้วปรากฏว่าเป็นพิธีทำขวัญข้าว เพื่อบูชาพระแม่โพสพ ภาพสลักต้นไม้ในกำแพงคือภาพสลักรูปต้นข้าว และภาพสลักคนกำลังทำพิธีทำขวัญข้าว มีกระทงบายศรีทำขวัญข้าว คนกำลังนั่งอยู่บนพื้นดินใกล้ต้นข้าว ไม่ได้มีลักษณะเป็นพื้นน้ำแต่อย่างใด คนกัมพูชาจึงไม่อาจสร้างภาพสลักบนกำแพงนี้มาตีความว่าเป็นลอยกระทงได้ นอกจากนี้ถ้าชาวกัมพูชาอ้างว่าเป็นลอยกระทง ประเพณีจะต้องมีประวัติความเป็นมาที่ชัดเจน มีการสืบสานต่อประเพณีย้อนหลังได้ที่สืบค้นได้ แต่ปรากฏว่ากัมพูชาไม่เคยมีภาพถ่ายประเพณีลอยกระทงย้อนหลังกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนเลย แตกต่างจากประเทศไทยที่มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่ยุคสุโขทัย มีประวัติศาสตร์จารึกเอาไว้ มีภาพถ่ายย้อนหลังกลับไปนับได้หลายสิบปี ประเพณีลอยกระทงจึงเป็นวัฒนธรรมและประเพณีของคนไทยอย่างเต็มภาคภูมิ ปีพ.ศ. 2567 ที่จะถึงนี้ประเทศไทยจะดันเทศกาลลอยกระทงขึ้นทะเบียนยูเนสโกเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เป็นสมบัติของชาวไทยทุกคนตลอดไป ซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้นะครับถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกนะครับคอมเมนต์ว่าในโลกนี้คือของเขามาก่อนหมด กบก้นบ่อลึก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ภาพแค่ภาพเดียว เพื่อนบ้านก็ตีความได้ลึกล้ำ จินตนาการจริงๆ จินตนาการสำคัญกว่าความเป็นมาและข้อเท็จจริง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ลายแกะอย่างใหม่ ไม่มีคราบที่ผ่านมานับพันปีเลย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เอาจริงๆนะ ผู้บันทึกก็ไม่ได้บันทึกถึงเขมรนะ วงเล็บ ถ้าจะมีก็รูปทาสคล้องเชือก เขาบันทึกถึงความเชื่อ ผู้คนต่างๆ เหตุการณ์อีเวนต์ต่างๆ มีพบเจอมา เช่น ชาวจาม ชาวฮั่น ชาวสยาม ชาวละโว และเรื่องราวของรามายณะ มหาภารตะ ถ้าเขมรจะมาเคลมว่าทุกภาพทุกเรื่องราวที่สลักไป คือประเพณีของเขมร ขอตอบว่าไม่ใช่อย่างแน่นอน อดีตเขมรไม่เคยมีส้นจุดๆๆอะไรเลย แต่ก็อยากได้ไปทั้งหมด ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า สภาพกระทงของประเทศที่เมื่อบอกว่าเป็น original ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า จริงๆกำแพงก็ไม่ใช่ของตัวเอง แค่ฟลุกได้มา แต่ขยันอ้างชิบหาย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เห็นตอนนี้เทศกาลน้ำของเขมรหรือแข่งเรือเขมรเริ่มมีกระทงและบายศรีจากไทยเข้าไปลอยบ้างแล้ว ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ลอยกระทงเป็นงานพื้นบ้านของจังหวัดสุโขทัยเริ่มแรกเลย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า พระแม่โพสพยืนงงแล้วนะ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ความคิดนี้ผิดตั้งแต่เหมาว่าทุกอย่างบนกำแพงคือต้นตำรับนะ การแกะสลักคือการบันทึกอย่างหนึ่งของยุคสมัยนั้นๆ ไม่ว่าจะวิถีชีวิตความเป็นอยู่หรือพิธีกรรมต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ แล้วคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ลาวส่อเค้าเผชิญวิกฤตหนี้สิน เหตุกู้เงินมหาศาลจากประเทศจีน ลาวมีเค้าลางเผชิญกับวิกฤตหนี้สินตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งสร้างความวิตกกังวลเกี่ยวกับความสามารถของลาวในการชำระหนี้ให้กับจีน ซึ่งเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของประเทศ โดยจีนกลายเป็นนักลงทุนรายใหญ่ที่สุดของประเทศลาวในช่วงปลายปี 2556 และนับจากนั้น อิทธิพลของจีนก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ประเมินว่า ลาวมีหนี้สาธารณะคิดเป็นสัดส่วน 122% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ในปีนี้ โดยหนี้สินส่วนใหญ่เกิดจากการกู้ยืมเงินจากจีนเพื่อนำไปลงทุนตามข้อตกลงด้านของโครงสร้างพื้นฐาน ภายใต้แผนริเริ่ม 1 แถบ 1 เส้นทางหรือ BRI ของจีน สำนักข่าว CNBC รายงานว่า ลาวได้กู้ยืมเงินไปจำนวนมากจากรัฐบาลของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อนำไปสร้างทางรถไฟ ถนนทางหลวง และเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำ ซึ่งได้ผลาญทุนสำรองระหว่างประเทศไปด้วยในระหว่างกระบวนการก่อสร้าง กรณีดังกล่าวผสมผสานกับปัญหาอาหารและเชื้อเพลิงที่มีราคาสูงขึ้นทั่วโลก บวกกับวิกฤตสกุลเงินกีบของลาวอ่อนค่าสู่ระดับต่ำสุดในประวัติการณ์เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งทำให้เงินเฟ้อพุ่งทะยานขึ้น หลายฝ่ายวิตกกังวลว่า ลาวอาจจะเสี่ยงเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจล่มสลาย หากวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจลุกลามเกินความสามารถที่จะรับมือดังนั้น รัฐบาลลาวจึงดำเนินการมาตรการต่างๆ เพื่อสร้างเสถียรภาพ เช่น การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย การออกพันธบัตรรัฐบาล และการทำงานกับธนาคารพัฒนา asia เกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติด้านการบริหารจัดการหนี้สิน อีกทั้งยังลดการใช้จ่ายในด้านการบริหารที่สำคัญ เช่น การศึกษาและการดูแลสุขภาพ แต่นักวิเคราะห์เตือนว่าหากปราศจากการทำข้อตกลงลดหนี้สินอย่างจริงจังกับจีนแล้ว สถานการณ์ทางการเงินของลาวไม่น่าจะดีขึ้น ลาวควรเจรจาเรื่องของการจัดการหนี้สินล่วงหน้ากับจีน เช่นการลดหนี้ในแง่ของมูลค่าปัจจุบันสุทธิเพื่อให้ลาวสามารถชำระหนี้ตามกำหนดได้อย่างยั่งยืน นายโทชิโร่ นิชิซาวะ อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยโตเกียว ซึ่งเชี่ยวชาญด้านของนโยบายเศรษฐกิจระบุ เพื่อนบ้านหิวแสง เรื่องเคลมไว้ใจเขมร บอกไทยขโมยชื่อสุวรรณภูมิ ชาวเน็ตเผยแค่เพื่อนบ้านขี้อิจฉา จากกรณีที่เมื่อ 3 ตุลาคม เพจ On Route Trip ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความโดยแปลเป็นไทยว่า สนามบินในประเทศไทยขโมยชื่อโสวรรณภูมิของเราไปใช้ ซึ่งโสวรรณภูมิเป็นแลนด์มาร์คของเขมรที่คนไทยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอยู่ที่ไหน ตอนนี้น่ะเรากำลังจะมีสนามบินนานาชาติขนาดใหญ่อยู่ในอดีตเมืองหลวงของกัมพูชา และเรานั้นควรจะตั้งชื่อว่าอะไรดี จึงจะคู่ควรทั้งนี้ สุวรรณภูมิมีความหมายว่าแผ่นดินทองเป็นชื่อของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานเมื่อ 29 กันยายน 2543 โดยใช้แทนชื่อเดิมคือหนองงูเห่า หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นและเสนอชื่อสนามบินให้กันเองอย่างมากมายเช่น สนามบินกุนขแมร์แอร์พอร์ต ท่าอากาศยานเมืองเครม สนามบินนานาชาติขนาดใหญ่บนอดีตเมืองหนึ่งของไทย ต่อมาเมื่อ 15 ตุลาคม ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม Amazing World Culture Club เวอร์ชัน3 เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว เผยเขมรเป็นเจ้าพ่อเคลมของจริง เคลมมาตั้งแต่สมัย 2008 ถึง 2009 แล้ว ทั้งนี้ผู้โพสต์ได้ระบุข้อความว่า เห็นอีรูปนี้แล้วนึกขึ้นได้ จะโพสต์ตั้งแต่ที่เห็นเขมรโพสต์แล้วน่ะ แต่ลืม ไอ้การที่เขมรออกมาด่ามาแก้เก้อเขิน เพราะอยากจะใช้อยากจะทำตามในสิ่งที่คนอื่นนั้นเขาทำตั้งนานแล้ว พอเขมรอยากใช้บ้าง ก็มาด่ามาแก้เก้อว่าเป็นของเขมร คนโน้นคนนี้มาก๊อปของเขมร มาขโมยของเขมรไป ยิ่งเป็นสิ่งที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของคนหมู่มาก เขมรก็จะหัวชนกำแพงดิน จะเอาเป็นของตัวเองลูกเดียว พฤติกรรมนี้มันเกิดขึ้นมานานมาก และไม่ใช่แค่ไทยที่โดนทำแบบนี้ นี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นขบวนการหรือฝังหัวอะไรมากันหรือเปล่า เพราะเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ไทยที่โดน และไม่ได้มีแค่เรื่องของศิลปวัฒนธรรม นี่เห็นการกระทำแบบนี้มาตั้งแต่ปี 2008-2009 ช่วงที่เพลง Nobody ของ Wonder Girl กับ Ring Ding Dong ของ SHINee ดังแล้ว เรื่องนี้น่ะไม่เกี่ยวกับไทย ไม่เกี่ยวกับวัฒนธรรม แต่เขมรก็เคลม เพลงเขาทำออกมาจวนปีแล้วอะ เขมรเพิ่งมาทำตาม ใช้คำว่า Copy เลยนะ ไม่ใช่ Cover เพราะเอาเนื้อร้องเขามาแปลง ใช้ทำนองเพลงของเขา พยายามทำแบบเขาทุกอย่าง แล้วเอามาใช้ในเชิงพาณิชย์ พอโดนแฟนคลับเขาไปถามเรื่องของลิขสิทธิ์ เพราะไม่ให้เครดิตอะไรเขาเลย จนโดนรุมสับ แทนที่จะสำนึก กลับออกมาโวยวายว่าเป็นของเขมร เป็นเพลงเขมร เกาหลีมาได้ยินเพลงเขมร แล้วก๊อปไป ชุดความคิดเดียวกันเลย ชุดความคิดนี้ก็ยังใช้มาจนถึงปัจจุบันด้วย ใช้กับทุกเรื่อง ใช้กับทุกอย่างที่เขมรอยากได้ ทุกครั้งที่ต้องการจะเป็นที่สนใจ 10 กว่าปีแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่พัฒนาความคิดอะไรเลย อีก 100 ปีจนพ้นอำนาจจีนไปแล้วน่ะ ก็จะอยู่ไปแบบเนี้ย เกาะคนอื่นไปเรื่อย